สวัสดีครับแม่ทุมเป็นไงน้อฝันดีบ่น้องวดนี้เนาะต้องงวดยัง
ค่ะสวัสดีค่ะ อันฝันเมื่อวันศีลใหญ่หั่นล่ะแต่ว่าบ่บ่แม่นนอนบ่แม่นบ่แม่นนอนบ่แม่นนอนฝันดิ
อืม เรื่องในฝัน
นั่งสมาธิ
นั่งที่สมาธิฝัน
นั่งในมันอยู่ในสมาธิแหม
อืมอ๋อมันอยู่ในสมาธิเนาะ
จังว่าในในสมาธิจังไดคือไป เห็นคักเห็นแหน่แท้ซั่นเดะ
ว่า ก็เห็นจังซั่นล่ะเขาเจ้า หมู่พระครูบาอาจารย์เขาเจ้าก็เห็นจังซั่น
อืม
นั่งนิมิตได้
อืม
นั่งฝันได้
คือเห็นได้คักแท้ซั่นเดะปานว่านอนฝันว่านี่แหม
อื
นอนหลับฝันก็สิบ่ปากหยามดอกอันนี้นั่งสมาธิอยู่แหม
ม ฝันเสีย
ฝันว่ามีผู้ หญิงผู้หนึ่งก็อายุก็ หลายแล้วล่ะ ไล่ช้างมาส่ง
อ๋อ ได้สร้างมาส่ง
ไล่ ไล่ช้างมาส่ง
จักโตละแม่ สร้างหลาย
จักว่ามันจักโตเพิ่นบ่ได้นับซะล่ะ
นึกว่าแต่สร้าง
หั้งว่าแต่ช้าง
อืม
อันมันมันฝันต่อเนื่องเนาะมัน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 งวดงวดก่อนหั่นงวดก่อนหั่นฝันว่าเอา
ครับ
บ่แม่นงวดว่างหันนี่งวดฟากไปพุ่น
ครับ
ฝันว่าเลี้ยงช้างช้างมันย่างนำก้นกันขึ้นมานี่มันไปกินอยู่เถียงนาแม่นบ่กินอยู่เลาะโคกทางพุ่นพุ่นโน่นโน่นเถียงนาพุ่น
ครับ นอนเพิ่นติ ครับ
งวดนั้นเนาะ บัดนี้มันก็อยู่หั่นล่ะบัดนี้หูเมียบัดนี้
อืม
บัดนี้มื้อคืนวันศีลน่ะ
ครับ
อัน บางหันมันขึ้นสิบห้าค่ำเนาะวันศีลมันพระใหญ่บางหันเนาะ
ครับ
ฝันว่าเขาเจ้าไล่ช้างมาส่ง
อืม
มาเอาเด้อช้างกันเจ้าว่าซั่น
อืม
มันกินอ้อยเขาว่าซั่น
เออมันกินอ้อยเพิ่น
เออมันกินอ้อยเพิ่น เพิ่นก็เลยไล่ลงมาส่งฮอดเรือนพี้
ครับ
ฝันต่อตัวนั่นล่ะต่ออันนั้นตอนนั้นเขาก็ฝันเกี่ยวมือนั่น
อืมเพิ่นต่อมาอีกแล้วแม่
อ๋อนั่นล่ะบัดนี้อัน ซุมหนึ่งมันก็กินเลาะเลาะเลาะไปหั่นมันมันสิลงไปกินของเก่ามันพู้นพู้นมันสิลงไปกินพู้นล่ะ
อืมครับ
แต่ว่าตัวหนึ่งหั่นบ่ไปนำหมู่แต่ว่าสิไปอยู่แต่ว่าไปบ่ทันหมู่
อืม
ตัวนี้คือสิแม่นช้างแสนรู้
ก็คิดว่านะ
คิดว่า พอดียายนั่นเอิ้นใส่เนาะว่ามาเอาเด้อช้างอันอัน เป็นหยังจั่งปล่อยขึ้นไปพุ่นไปกินอ้อยเขาว่าซั่นไล่มาส่งแล้วว่าซั่น
อืม
มันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะใส่
ยกมือยกง่วงใส่
ควัก แล้วก็ เฮ็ดงวงขึ้นแล้วก็ควัก
อื
แล้วก็เฮ็ดงวงขึ้น
ม
คิดว่ามันสวัสดีบ่
อืมมันสวัสดีแล้วท่าน
ก็เลยว่าสวัสดีสวัสดีก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อืมอืม
เออสวัสดีสวัสดีว่าซั่นเว้ากับช้างนะ
ครับ
บัดนี้อันก็เลยว่ามันสิกิน โอ้ยอย่าไปกินกล้วยเด้อว่าซั่นบอกที่บอกนะ
อืม
อย่ากินกล้วยเด้อเลยว่าจั่งซี้นะมันก็บ่กินดอกว่า
อืม
วันนี้แต่ว่าอัน ซุ่มตัวใหญ่ๆหั่นบักใหญ่ดีๆว่ามันช้างน้อยเด้ใหญ่ อันมันไปอันตัวหนึ่งให้มันไปเอาเอาง่วงมันน่ะนะ
อืม
ไปตบอันตูบน้อยเด็กตูบเด็กน้อย
อื
ดังเฮิมเฮิมอยู่
ม
ตบตูบเขาสิตบ เขาเลยให้ให้ละให้ให้ว่าจะไปกินกล้วยเด้อนะ
อืม
สิมันเครียดบ่คือจังไดคือมันตั้งสิไปเฮ็ดของเขาก็บ่จัก
อืม
ก็อัน เออฝันซ้ำนั่นล่ะบ่แม่นฝันในในสมาธิ
อืม
นั่นล่ะก็เลยอั่น สะเดิดตอนตอนมันเอาอันนี้ไปตบอันนั้นหลังคาตูบเขานั่นล่ะ
อืม
สะเดิดเลยก็เลยหูเมียนั่นติ อันแบบว่าอัน เอาเมินตาขึ้นเอา มันฝันให้มันจังได้คนว่าคือจังเหลียวเห็นคือจัง คือเมินตาอยู่นี่ดิ
อืมคือมัน
ของ
คือมันตาเบิ่งติ
คือ คือเมินตาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
อื
ของนั่งสมาธิเนาะบ่แม่นนอนแหม
ม ครับ
เอาคือเป็นจั่งซี้ สองเที่ยแล้วดิแต่อันอันนี้
จะเป็นจังซี่ติ
สองเที่ยแล้ว แต่เป็นจั่งซี้ว่า อันเห็นเห็นในสมาธิเนี่ย
อืมอืม
สองเที่ยแล้ว บัดนี้อัน เมื่ออัน เมื่อคืนนี้
ครับ
เมื่อคืนนี้อัน นอนบ่หลับเนาะ
อืมนั่นมาหรอก
แล้วมันร้อนน่ะนะ
เออแม่นฮ้อน
เออมันร้อนมันร้อนจั่งใดก็บ่หลับ บัดนี้ก็เลยอันบ่ไปนั่งสมาธิจักเบิดกันนะว่าซั่น
อืม
ก็เลยไปจุดธูป ไปจุดธูปกับ จุดธูปอันให้ปู่กับย่า
อืม
กับจุดธูปอันเสี่ยงโชคนั่นล่ะ ธูปธูปกับไข่น่ะ
ครับ เออทุบไปค่อยติ
เออ ก็เลยไปนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเมื่อคืนนี่มันยุงกัดเนาะ มันก็
อืม
มันก็เลยบ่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 อันนี้ ก็เลยนั่งบ่ได้ มันยุงกัด
อืม ยุ่งหลายเนาะ
ยุงยุงหลายมันร้อน ก็เลยเห็นแต่ธูปมันล่ะอันธูปมัน อ๋อ ธูปนี่ได้อัน สองสามสี่ไหม
ธูปเป็นตัวเลข
อืม
จุดธูปไว้แม่นบ่
สองสามสี่
อื ม สองสามสี่
อืมไล่ขึ้นสิ อันไล่ลงก็ สามสองหนึ่งเอ้ยสองสาม เอ้ย เอ่อสี่ สามสอง
สี่สามสอง
เออคันสิไล่ลงคันไล่ขึ้นนี่ สองสามสี่
เออมันเป็นจังไดแม่มันวนให้เบิ่งบ่เป็นตัวเลขให้เบิ่งบ่
บ่มันอันเฮาจุดธูปมันก็ต้องไหม้ไหม้ลงแม่นบ่
เออ
ไหม้ลงสิ ทั้งฝั่งนี้เป็น มันนี่เป็นสี่
อืมอืม
มันนี่เป็นสามมันนี่เป็นสอง
เออมันไล่กันลงมา
ไล่ลงมา ธูปอัน ธูปเสี่ยงทายนะ
อืม
บัดนี้
ธูปเสียงไทย
อ่าธูปอันไอ้ไข่นั่นนะอืม
อืม
บัดนี้อันมื้อวันศีลหั่น มื้อวันศีลหั่นจุด ขอโชคนำอันไข่
ใคร
ธูปแตกไหม
อืม
ธูปแตก ก็พ่อรู้จักเลขอยู่ดอก แต่ว่าตัวแรกหั่น มันบ่เห็น
อืมบ่เห็น
มันแตกก่อน บ่เห็นตัวเลข
อืม
เห็นแต่ตัว เห็นที่ตัวที่สองกับตัวที่สาม สองห้า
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 แต่หม้องกลางมันสิแตกออกกันบ่
เฮ้ย มันสิแตกอันอันตัวแรกให้มันแตกมันมันมันแตกผ่าครึ่งลงบ่
อืม ครับ
มันก็เลยบ่เห็นตัวเลข
อืม
ตอนแรกนี่ตอนแรกบ่ทันแตกดิ
อืม
ตอนแรกบ่ทันแตก
มันยังเบิ่งอยู่ได้อยู่แม่นบ่
เบิ่งเบิ่งอยู่แต่ว่าหั้ง บ่เห็นตัวเลขเพราะว่าอันเมินตาขึ้นเที่ยหนึ่งนี่ เพราะว่านั่งสมาธิกำลังสิเข้าเข้าที่แล้วมันก็เลยแบบ
อืม
จิตบ่ไปหาธูปเลย จิตไปนำอัน อันนี้ไปเลย ย่องย่องย่องไปเลยนะ
อื
เออมื้อวันพระน่ะ
ม
บ่ได้หัวซาหยัง
งวด
แต่ว่า
งวดก่อนนี่แม่ฝันจั่งใดค่อยจะฝันได้เป็นโตคักแม่สามโต ฝันบ่ฝันได้บ่รึจั่งใด
อันจั่งซี้อันงวดก่อนหั้นเนาะ
งวดว่าหั้น อืม
โอ้ย เอฟ ซี อย่าว่ายายเว้าความเก่าเด้อ
อืมเว้าให้ฟังแหน่
เว้าให้เพิ่นฟังก่อนเว้าให้เพิ่นฟังซื่อๆดอก อัน จุดธูปจุดธูปบูชาเจ้าปู่เจ้าย่าแม่นบ่
ครับ
ก็เลยอธิษฐานอธิษฐานไปหาเจ้าปู่ย่า ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเพิ่น ก็เลยว่าโอ้ยอัน ควรสินั่งสมาธินั่นล่ะว่า ปู่ย่าเอ้ย บันดลบันดาลให้ลูกให้หลานอัน มีโชคมีลาภเด้องวดนี้ก็ได้คือทุกข์คือยากแท้ก็ว่าไปเนาะ
อืมอืม
ให้ปู่ให้ย่านี่อั่น เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอแต่ว่าให้มันเป็น เป็นเลข
อืม
สิเขียนใส่ไสก็ได้สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะ
ให้รู้จักแหน่ติ
ให้อยากรู้จักลูกหลานสิได้ซื้อได้เสี่ยงโชคก็ว่าจั่งซี้เนาะ
อืมอืม ครับ
บัดนี้อั่น โอ้ยเจียกันอันจุดธูปอยู่คุมื้อคุมื้อนี่คือเป็นตาออกเลขแท้ก็เลยคิดแม่นบ่
อืม
อันเพิ่นคือเห็นเพิ่นเอาเงินห้างอันเอาเลขอยู่ว่าซั่นก็มันก็สีเดียวกันนี่ตั่วก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ก็เลยนั่งสมาธิไปบัดนี้เว้าเว้าอธิษฐานแล้วเรียบร้อยก็นั่งสมาธิแม่นบ่
อา ครับ
นั่งสมาธิไป นี่มันอยู่หูนี่
อืม
นี่อยู่หูนี่ เอาเถอะแม่ว่าซั่น
อ้าว
สิบ่ได้อยู่บ่ว่าซั่น
บ่ใส่หูให้ฟัง
เออมันดังอยู่หูนี่ เอาเถอะแม่สิบ่ได้อยู่บ่เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้อั่น ก็เลยอั่น พอดีนั่งสมาธิแล้วอั่นธูปก็เบิดเทียนก็เบิดแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยอั่น บ้าเพิ่นบอกว่าซั่นลองเบิ่งกันน่าว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปเอาแจกันที่ปักธูปบูชาอยู่หั่นน่ะ
อืมอืม
มาเอาอันก้านธูปออก
ครับ
เอาก้านธูปออกแล้วเอามือลูบเอามือลูบอันขี้ขี้ขี้ธูปมันติดอยู่หั่น
ครับ
มันเลยเห็นตัวเลขบาดนี้
นี่ตัวเลขขึ้นมัน
มันเห็นตัวเลขบาดนี้ยามมื้อเช้าหลานเพิ่นมาบัดนี้เอามาแต่ในบ้านพุ่น
อืม
มันเอาหมากมาให้ อันมาเบิ่งดูทิศมันอัน มีเลขบ่นี่ก็เลยวาจั่งซี้หลานเลยมาเบิ่ง
อืม
มาเบิ่งมันเลยเห็น หกตัว
เป็นหกตัวเลย
สามตัวหน้าจะแม่นอิหยังจำบ่ได้จำได้ตั้งแต่อันเพราะว่า
สามตัวหลัง
อันสามตัวหลังนี่มันอัน เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งเจ้
เออก็เลยมาเขียนไว้แม่นบ่เขียนืไว้
อ ม
บัดนี้แม่นวลมาเดะบัดนี้ แม่นวลมาแม่นวลก็มาเขียนลงอีกบัดนี้
อืม
บัดสิไปซื้อเลาก็บ่คิดพ้ออีกแล้วบัดนี้จั่งว่ามาเห็น มาอันนี้นำกันมื้อนั้นเลขออกแล้วมาแม่นบ่
อืม
แม่นไผเขียนไว้นี่เปียงจั่งบ่ซื้อว่าซั้นโอ้ยแม่นวลหงายทั้งหลังว่ะ
อืมลืม
จนหงายจั่งซี้โอ้ยแม่ทุม
ลืมคือพ่อติ
ป๊าด คือมักลืมคักแท้นี่ข้อยเขียนกับมือข้อยคักๆว่าซั้นเลาว่า
อืม
พศก็ว่าคือกัน เจ้าของเป็นผู้เขียนยังบ่คิดพ้ออยู่เลขทั้งสามตัวตรงๆว่าซั้นอันโตโตดว่าซั้นเว้ากันมื้อนั้นโอ้ยเป็นพากันเสียดาย
อื มเนาะ ให้คักให้แน่อีหลีเนาะ
ให้คักให้แน่แต่ว่าเพิ่นมาเขียนเพิ่นมาซื้อเพิ่นมาตัดซื้อ
อืม
ย้านมันบ่มานำกันก่อนเนี่ย
อืม
แม่นบ่ซั้น ก็เลยมาตัดซื้อ
อืมสามตัว สามตัวไปกลับก็ได้แล้วเนาะ
ได้หั้นแหล้วบัดนี้อั่น เพิ่นมาตัดซื้อเอาแต่ว่ามักอยู่เดะมักเลขหนึ่งเจ็ดนี่มักขนาดเลย
อืม
ผู้ใดก็ว่าให้ว่าเจ้าสิไปซื้อหยังเลขตัวเก่ามันบ่ออกดอกบ่ออกก็ช่างขอให้ได้ซื้อ
อืมอืม
เพราะว่ามันมักเดะ
บ้านนี้บ้านบ้านนี้แม่ก็ได้ได้ โชคได้เนาะว่าหั่นเนาะ
ได้อยู่
อืมก็ใครอยู่ดอกครับ
อืม อืม ได้พอได้อั่นซื้อ
แต่ว่างวดนี้นี่ท่านถ้าเข้ามา ช่วงช่วงฝันเห็นสร้างนี่ ท่านได้ได้ตัวเลขบ่หรือจังได
ยังบ่ทันได้ได้ตัวเลขอยู่เออ
ยังบ่เป็นตัว
อั่นมื้อวานนี่ก็มื้อมื้อคืนนี่ก็เว้ากันอยู่นี่ว่า
ยังบ่เป็นตัวเลขอยู่
มักตัวใด
อืม
อันช้างนี่ ช้างใหญ่เดะบ่แม่นช้างน้อยเดะช้างใหญ่เดะคันช้างใหญ่นี่มันต้องเป็นเก้า
อื ม เนาะ
แม่น ช้างใหญ่มันต้องเป็นเก้า ผู้หญิงคนที่ไล่ช้างมาส่งนี่ก็ใส่เสื้อขาว มีผ้าเบี่ยงแล้วก็พายกระต่า
อืมเป็นผู้หญิงใส่เป็นแม่ขาวก็ว่าได้
คันว่าแม่ขาวพันสิ้นพันบ่ขาว
อืมอืม
ขาวแต่เสื้อ
เนี่ยขาวแต่เสีย
เก้าผมเก้าผมขึ้น
อืม เราก็บ่ว่าจังได๋หรอกบ่บ่เว้าเรื่องตัวเลขตัวเบอร์เขาจังได
มีมี บ่บ่เว้ามีแต่เอิ้นมันมันแต่เอิ้นมีแต่เอิ้นบอกว่า มาเอาเด้อช้าง ไล่มาส่งแล้ว
อืมอืม
เป็นหยังจั่งไปปล่อยไว้พู้นมันกินอ้อยเขาว่าจั่งซี้
คำละวานติ
ความเลาว่าเลาก็เว้าส่ำนั้นเลาว่าเลาก็บ่ได้เว้าอย่างอื่นแล้วเลาก็ บ่เว้าอีกเลย
อืม
มีแต่ว่าเอาช้างผู้ใดอั่นก็ว่าช้างเจ้านั่นตั่วว่าไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดนี้อั่น บัดสิหัวขวัญเดะบัดนี้
อืม
อันมาหัวขวัญอันอันช้างเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืมอืม
ควักจั่งซี้ล่ะมันเพิ่นเอางวงขึ้นแม่นบ่เอางวงขึ้นแล้วก็ควักอีก
อืม
ควักหันหน้ามาทางนี้ล่ะ
อืมอืม
เลยพากันหัว เพิ่นก็หัวยายนั่นเลาก็ หัวคือกันเหลียวเบิ่งเพิ่นแม่น นุ่งเสื้อขาว
อื
คือจั่งอั่นแม่ขาวสิคือจั่งแม่ออกแบบว่าสิไปวัดไปวาจั่งซี้นะ
ม อืมอืม
พายกะต่าห้อยศอก ผ้าเบี่ยง
แสดงว่า
ผ้านี่ ผ้านี่เป็นผ้าเป็นผ้าแพรเราธรรมดานี่ล่ะบ่แม่นผ้าเออบ่แม่นผ้าอั่นขาวเดะ
อืมถ้าแค่เบียงไว้ติ อืมอืม
เป็นผ้าแพรเราธรรมดานี่ล่ะพาดบ่าผู้เฒ่าเนาะ
อืมผู้เฒ่าสมัยเก่าคือว่าน่ะ
เออคนสมัยเก่าเขาเจ้าบ่ถิ้มผ้าดอก ผ้าแพรผ้าหยังแต่กี้เนาะ
ครับ
แล้วเสื้อเสื้อนี่ เสื้อขาวนี่ล่ะเสื้อขาวเห็นชัดปานหยัง
คาดว่าเพิ่นสิมาให้โชคเด้เนาะคิดว่า
จั่งว่านั่นติ
เพิ่นเอาโชคมาให้บ่หึ มันสิเปลเป็น
แต่ว่าคันแม่นคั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 นแม่นเลขนี่เดะจั่งใดก็อยู่ล่าง
ครับ
มักสี่เก้า
ออกสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
อืม
แล้วก็หนึ่งเก้าก็มักอยู่
สร้างตัวหนึ่งเนาะ ก็บ่เห็นก็บ่จำนวนบ่จำนวนตัวดอกบ่สร้างก็ได้
ช้างนี่หลายตัวอยู่เดะ
บ่สร้างหลายตัวอยู่
ช้างหลายตัวอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้นับว่ามันมีจักตัวแต่ว่าเป็นฝูงพู้นล่ะ
อืม
หลายช้าง
ว่าสิตีว่าผู้หญิงเป็นสี่เนาะ
เออ
สร้างเป็นเก้า
ช้างเป็นเก้า แต่ว่าในในใน ในนามของช้างนี่ในนามของช้างในตำรานี่ ที่เขาเจ้าเขียนไว้นี่มันเป็นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
อื
อืม
มตัวเลขส่วนตัวเลขมันบ่
ส่วนตัวเลข
สร้างเป็นหนังสือทำนายฝันบ่แม่
แม่นบัดนี้อั่นในอั่น ในตัวหนังสือที่เขาเจ้าให้เราอ่านนี่ว่าฝันเห็นช้างนี่ เขาว่าอั่นเขาเขียนไว้ว่าอั่นคันฝันเห็นช้างย่าง ฝันเห็นช้างย่างเยื้องเยื้องย่างอิหยังนั่นน่ะ
อืม
ฝันเห็นช้างเดินเยื้องย่างอิหยังนี่ล่ะ เขาว่าสิมีโชคอยู่เดะล่ะ
อืม
มีโชคอยู่เดะ
มันสิมันสิมีโชคคือเพิ่นว่าอีเด้อเนาะในหนังสือทำนายฝันเพิ่น
เออ เหลียวหางาก็บ่เห็นจักตัวว่าอยากเห็นงาช้างนี่ก็บ่เห็นเหลียวหางาก็บ่เห็น
อื ม
แต่ว่าตัวมันอั่นไปอั่นอั่นตบอั่นอั่นตูบหลังคาตูบเขานี่ใหญ่เดะ
อืม
ตัวนี้ใหญ่เป็นหมู่เป็นพ่อโปหมู่เลยล่ะใหญ่ดำปื้อๆพู้นน่ะ
อืม
โอ้
เจ้าคิดว่าสิได้โชคใหญ่ดอกเนาะคิดว่าเนาะแม่เนาะ
คิดว่าอยู่ดีคิดว่าโอ้สาธุแม่ผู้ข้าได้โชคใหญ่ได้แม่
สิได้โชคอยู่ดอก
บัดนี้อั่น งวดที่มันออกสามเก้าหั้นเด้อ หลานสาวนั่นล่ะเถียงนานั่นล่ะมันฝันว่ามันได้เลี้ยงช้าง
อืม
เลี้ยงช้างตัวหนึ่ง อันผู้แม่ป้าก็ไปซื้อเลข สิบเก้าบ่ว่านี่ล่ะเออซื้อสิบเก้า
อืม
บาดนี้อั่นคืนที่สองมาอีก มันว่าเขาเอามาให้มันอีกสามตัว
อืมซั่นติ
ช้าง ออกทั้งบนทั้งล่างแหม
อืมเนาะมันสิโชคคือว่าล่ะเนาะเนาะ
เออ แต่ว่ามันบ่ซื้อเดะล่ะ
เนาะ บ่ซื้อเลขติ
บ่มันบ่ซื้อมันบ่คนมักซื้อเลขมันบ่ซื้อ
อื ม
ซื้อยามใดก็บ่ใกล้จักเที่ย หมู่เพิ่นถูกเอาถูกเอามันว่าซื้อยามใดบ่ใกล้มันบ่ซื้อ มันมัน มันได้ทั้งบนทั้งล่างมันออกทั้งบนทั้งล่างบ่ว่านี่ล่ะ ว่ามันออกสามเก้าเก้าสามนั่นแหม
ครับ
ล่างมันออกอิหยังหือ มันหนึ่งเก้าหืออิหยัง
สามเก้ามันออกหยังบ่ล่ะลืมจำบ่ได้แล้ว
มันมันอิหยังวะ
<laughs> จำบ่ได้
มันออกตรงๆเลยล่ะสามเก้าเก้าสามนี่ล่ะ
อืม
คืนที่สองมามันฝันว่าเขาไล่เขาไล่มาให้มันอีกสามตัวแหมเอามาให้มันอีกสามตัวแหม
อืม
หลานขึ้นมาบ่
อืมเอาซั่นเนาะแม่เนาะอืมเดี๋ยวใกล้มื้อผมก็ก็สิมาถามเบิ่งแม่ทุ่มใหม่
จ้า จ้า
เดี๋ยวฝันอีกหรือฝันดีหรือว่านิมิตได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ฟังความฝันของแม่ทุ่มแล้วก็ไปพิจารณาเอา
อืม
ความฝันเพิ่นเนาะ
นั่นล่ะก็ฝันวางซั่นล่ะเออบ่ถูกก็อย่าว่ากัน
งวดก่อนมันก็ได้ อืมสามตัวเป็นตัวต้นเป็นตัวกลับว่าซั่น
เออเป็นตัว กลับ
อืมทั้งงวดนี้เพิ่นก็
เอองวดว่าหันได้อั่น เจ็ดห้าหนึ่ง
เอองวดลงหาได้เจ็ดหาหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ คันคันคันฮู้จัก คันสิซื้อสามตัวก็ย้านมันบ่มานำกันจั่งซี้นะก็เลยแยกซื้อซะตัดซื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งซี้นะแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดจั่งซี้นะ
อืม อื ม ครับ ครับ ครับก็ได้ได้สองตัวอยู่ดอกเนาะ
ก็ได้สองตัว
อืมก็มีโชคมีลาภอยู่ดอกครับ ครับครับขอบคุณขอบคุณเนาะแม่เด้อใกล้ๆมื้อเนาะ
ไว้ จ้า จ้าจ้า
ผมก็สิมาแวะหาแม่ใหม่
ค่ะ
ที่แม่ฝันดีเนาะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ